สู้มันเลย เอ้ยโอ้ยฟาดเข้าไป เติมขาให้มันหน่อยสิว้าวมานี่ ขอข้ากินแกหน่อยอุ้ย เอาละครับ วันนี้โก้อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Stickman Craft เจ้าตัวไม้ขีดคราฟสิ่งของเอาชีวิตรอดกันในตอนที่ สอง กันแล้วนะครับผมมาต่อกันอย่างรวดเร็วว่องไวกันเลยทีเดียว ใน part ที่แล้วนะครับ เจ้าตัวไม้ขีดของเราก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวการผจญภัยในวันนี้จะน่าตื่นเต้นขนาดไหนกัน ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการคราฟสิ่งของในวันนี้นะปะเริ่มเล่นกันเลยเถอะ อยู่กับชุดเกราะทองคำดูสิเราจะต้องขีดแบบนี้อู้เรียบร้อยเฮ้ย เจ้าหมูมีด้วย แม่ชุดเกราะเหมือนกันเลย คราวนี้เรากำลังจะผสมระหว่างกระดาษกับน่าจะเป็นหนังสัตว์นะทำหนังสืองั้นล่ะ นี่เติมเต็มกระดาษกันเลยเพื่อน โอ้โหคราฟออกมาเป็นหนังสือ นี่มันชั้นวางหนังสือกำลังจะลื่นเปลือกกล้วย เอาละเติมให้เต็ม ปริง เรียบร้อยสะดุด อ้าวทับเจ้าหมู แม่มีเพชรหลุดออกมาซะด้วย ไม่นะเจ้าหมู เฮ้ย ตายซะแล้ว เราได้เพชรจากเจ้าหมูมาแล้วนะตอนนี้ เติมให้เต็ม ปริง เอ้า ยังไม่ตายเฮ้ย โดนเจ้าหมูกระแทกไปสิเพื่อน เจ้าหมูกำลังจะขุดแร่โดยใช้ diamond pickaxe นี่ ด้ามต้องเติมเต็ม ขุดไปเลย ปิ้ง เอ้า โอ้โห กระแทกใส่หน้าอีก โอ้โห ลาวาไหลทะลัก เราจะต้องทำยังไงเอ่ย อ๋อ ลบลาวาออก เนี่ยผมเพื่อการรอดชีวิต เย่อ้อยไม่ตูดอ้อยหมูย่าง นี่เลย การทำให้ลาวาดับต้องใช้น้ำแบบนี้ นี่โอ้โหยกลายมาเป็นหิน obsidian อย่างนั้นหรือเนี่ย ดูสิ ปริง โอ้โหแล้วก็ diamond pickaxe ขุดไปเลยเพื่อน จากนั้นก็ อ๋อ มีหินอยู่ เราจะต้องลบมันออกให้หมดเพื่อสร้างประตูวาร์ปไปเพื่อน นี่ นี่มันประตูที่จะไปสู่นรกใช่ไหมเอ่ย โอ้โห diamond armor เราจะต้องลบมันออกให้หมด ชุดเกราะเพชรเรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งสูงพร้อมออกลุยแล้วเพื่อน นี่ ไป เย่บุกตะลุย ที่นี่มันคือนรกเนเธอร์ใช่ไหมเอ่ย ลบประตูออก นายไม่มีสิทธิ์กลับไปที่โลกเดิมกันแล้ว เฮ้ย กลับไม่ได้ช่วยด้วย โอ้โห เราคงต้องออกผจญภัยที่นี่งั้นสินะทำให้กล้องส่องทางไกลกลับมาดีกันก่อน โอ้ นั่นไง เราเจออีกประตูหนึ่ง กลับมาที่โลกเดิม แม่สะพานขาด ไม่เป็นไรครับผมฮึบขีดเดียวไม่สามารถซ่อมได้ เติมแบบนี้ ปริง นี่สะพานข้ามลาวา อ้า วตกลงไปแบบนี้ตายไม่เอ่ยเฮ้ยนี่มันอะไรเอ่ยเจ้าหมูก๊อบลินอย่างนั้นล่ะท่าทางแบบว่าน่ากลัวนะเนี่ยเติมขาให้มันหน่อยสิปริงว้าวมานี่ขอข้ากินแกหน่อยอุ้ยโอ้โหช่วยด้วยเรากำลังจะแย่แล้วตอนนี้ต้องวิ่งแม่ขาเจ้าหมูหายไปอีกหนีเร็วเข้าไปอุ้ยมันจะฟันเฮ้ยเกือบโดนเล่นซ่อนแอบอย่างนั้นเหรอไอ้หนูเราต้องปิดกำแพงนะครับเพื่อให้มันหาไม่เจอนี่ปิดไป โอ้อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนด้านหลังเหมือนจะเจอตัวที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิมอีกมาเจ้าปีศาจเพลิงจงหายไปซะเถอะอืมลบออกไปแล้วเฮ้ยยังไงอุ้ยนี่มันอ้าวแท่งที่มีความร้อนเขาเรียกว่าอะไรกันนะตอนนี้เราจะต้องลบเพลิงออกอ่าเพื่อเก็บเกี่ยวอันนี้กลับไปได้แล้วจ้าอ่าแท่งแบบน่าจะเป็นวัตถุดิบชั้นดีนะเนี่ยต่อไปก็โอ้โหต้องการทรายแห่งวิญญาณรบอะไรเอ่ยอ่าต้องใช้ diamond shovel ในการขุดปึ๊บปึ๊บอืมขุดหินขุดวิญญาณอะไรแบบนี้งั้นสินะโอ้โห ต้องสู้กับเจ้าตัวอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้จะสามารถวับไปวับมาได้นะมาลบมันออกไปเอาไม่ใช่อ๋อ ลบตรงนี้ออกให้กลายเป็นดาบ diamond สู้มันเลยเอ้ยโอ้ยฟาดเข้าไปมีอาการนิดหน่อยท่าทางจะเจ็บน่าดูโอ้เรียบร้อยเราต้องตามหา Ender Pearl นี่มันเป็นแบบว่าลูกแก้วสำหรับตามหา Elder Dragon ใช่ไหมเอ่ยมาลบมันออกอ๋อนี่ไง Ender Pearl เก็บไปเลยเพื่อนโอ้ยเป็นแบบไข่มุกที่ลอยได้เฮ้ยนี่มัน Nether Fortress คืออะไรกันนะเราต้องเติมเต็มปราสาทตรงนี้ให้นี่ครบสมบูรณ์ปริงอ่าเรียบร้อยเดินทางมาถึงกันแล้วโอ้เจ้า skeleton สีแบบเข้มๆเราจะต้องใช้สมุดอันนี้นี่คัมภีร์เวทหรือเปล่าเอ่ยไม่รู้โอ้ยนี่ไงเจอไฟ <laughs> ดิ้นไปสิเพื่อนตายซะเถอะนี่มันคือหัวกะโหลกของเจ้าตัวเมื่อกี้นี้ใช่ไหมนะเราจะต้องอ่าวาดให้เต็มๆเฮ้ยโอ้ยมันกัดหน้าฉันเจ้าหมูโดนกัดซะแล้วเราจะต้องกลับไปที่โลกของเราอีกครั้งหนึ่งอย่าทำหน้าเศร้าแบบนั้นสิเพื่อนนายสามารถกลับไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามีดินสอพิเศษอยู่ไป เรียบร้อยโอ้วาร์ปกลับไปเลยเพื่อนกลับสู่บ้านของเราโอ้โหยนี่มันจุดเกิดของเจ้าหัวกะโหลกนะสินะอืมดูสิเติมให้เต็ม อ้าวมันเกิดแล้วโอ้โหยเจ้ากระดูกสามหัวน่ากลัวนะเนี่ยโอ้เจ้าหมูโดนยิงหัวเราต้องทำการหลบอ่ากระสุนของมันได้ไหมเอ่ยเฮ้ยหลบเลี่ยงยิงไปเอ้ยตายโอ้โหสวนคืนได้แบบยอดเยี่ยมแม่นักธนูที่แม่นที่สุดต่อไปก็เป็นการวางกับดักนั่นสินะนี่ก็คือใบไม้แห้งที่มีกับดักโอ้ยเป็นหลุมเฮ้ยแกตกไปตายอย่างแน่นอนไปเพื่อนอ้าวล่วงไปแล้วโอ้โห ศัตรูโคตรเยอะเจ้าหมูพร้อมจะสู้เราต้องลบออกให้หมดเอ้าลบได้แต่ลูกน้องตัวเดียวก็ยังดีเพื่อนมาไล่ยิงโอ้ยถึงกับหนีกันเลยทีเดียวโอ้โห มีหลอด เอช พี แบบนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยมาลดเลือดมันให้หมดเกตไป เรียบร้อยกลายเป็นศพ Nether Star อย่างนั้นเหรอมันคืออะไรกันโอ้โหดวงดาวอืมแห่งนรกได้รับของดีมาอีกแล้วได้รับของดีมาอีกแล้วเอาละ Eye of Ender นี่เราจะต้องทำให้มันเป็นกลมๆปริงยอดเยี่ยมตามหาพลังที่สุดยอดดูสิเอ้ยโอ้ยกระเด็นใส่หน้าโอ้โห ได้เวลาการขุดแม่ตอนนี้ชุดเริ่มจะดีกันแล้วไปเพื่อนขอหน่อยเออขอบใจอืมอยู่ในเขาวงกตต้องจุดไฟกันอีกแล้วจะเจอแมงมุมอีกไม่เอ่ยเฮ้ยแมงมุมเกาะหัวอู้ที่นี่คืออะไรเอ่ยตามหามาเจอจนได้เติมป้ายให้เต็มเฮ้ยอ่าเข้าไปแล้วเป็นหลุมที่ไปหา Elder Dragon ใช่ไหมนะอู้จากนั้นก็ลบตรงนี้ออกนี่ครับผมเจอประตูวิเศษไป เติมลูกแก้วลงไปเลยเพื่อนจากนั้นก็ยังไงเอ่ยนี่มันลาวาอย่างนั้นเหรอลบออกลบออกอืมประตูมิติเปิดหรือยังนะหาทางออกจากที่นี่อ่าลบตรงนี้ออกเราจะได้สามารถมุดขึ้นไปได้เฮ้ยกระโดดขึ้นไป ในที่สุดเราก็เจอกับ final boss เจ้ามังกรโบราณด้วยชุดของเราจะสามารถชนะมันได้ไหมเอ่ยเฮ้ยต้องลบอะไรเนี่ยเอ้าลบอาวุธอย่างนี้ตายแน่นอนเฮ้ยยังไงอ้ายมันยิงมาแล้วรีบลบพลังมันออกอือหือเฮ้ยยังโดนอีกลูก <laughs> โอ้โห อยู่ตัวเดียวที่ไหนล่ะมีอยู่กันเยอะปิดกั้นกำแพงเออไอ้มันวาร์ปทะลุมาได้เราต้องขึ้นที่สูงนี่เอาเดี๋ยวก่อนเฮ้ยบล็อก โดนเสาทับอีกโอ้โหโดนมันล้อมไปขึ้นที่สูงเฮ้ยอ่านี่แหละมันมาไม่ถึงอืมอย่างกับฝูงซอมบี้เฮ้ยต้องฟันมันหน่อยเพื่อนมาอุ๊ยอะไรเอ่ยอ๋อนี่ไงดาบแบบให้มันยาวขึ้นไปฟันเจ้ามังกรโชว์โอ้ยเฮ้ยหัวสะบัดยังไม่พอเราต้องยิงธนูเสริมเข้าไป เฮ้ยจึกอีกโอ้ยล้มล่วงจะปราบได้แล้วไม่เอ่ยเฮ้ย เอช พี ยังมีเหลือมาลบออกให้หมดแกจงตายเออมังกรสลายล่างจากนั้นก็ยังมีคนตามไม่เลิกเดี๋ยวก่อนเฮ้ยลบมันไปได้แล้วในที่สุดเราก็สามารถกำจัดมันได้สักทีเย้ รอดไปทีนะเพื่อนโอ้โห จากนั้นก็เฮ้ยลบตรงนี้ออกนี่ก็คือแท่นอะไรเอ่ยดูสิเย่ยูฮู ยังไงต่อเอ่ยลบอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนลบพื้นออกอย่างนั้นล่ะเออจากนั้นก็กระโดดลงไป ด่านที่หนึ่งร้อยกันละเพื่อนอู้ในที่สุดเราก็สามารถเอาชนะได้แล้ว you win good job จบไปได้ด้วยดีนะเกมนี้โอ้โหรู้สึกว่ายังมีเลเวลใหม่ปรากฏขึ้นมาอีกนะน่าจะต้องพักไว้ก่อนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ